สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ อ่า ก่อนไปรับชมของวันที่ สามสิบ นะคะ เราก็จะมาดูผลของวันที่สิบ อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ แอดให้เด่นไปที่ สี่ หก เจ็ด รูดที่ เจ็ด นะคะโดยเฉพาะกิจออก สอง เจ็ด ห้า นะคะ อ่ะ เจ็ด มานะคะ ตัวเด่น แล้วก็วิ่งรูดที่ เจ็ด เนาะ เจ็ด ห้า เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ส่วนล่าง เก้า สาม เนาะ เก้า สาม แอดหลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ สอง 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 แปด ล่าง แปด แปด อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะ ส่วนปกตินะคะ เก้าศูนย์สาม ล่าง หกเก้า นะคะ นี่ก็หลุดไป แต่ว่าตัวเด่นล่างมานะคะ สำหรับ หก นะคะ วี ไอ พี สี่สี่สอง ล่าง หนึ่งหนึ่ง อ่ะ สี่มาเนาะ ตาราง อ่า ตัวเด่นมาหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นมาหมดทั้งสามตัวเนาะ อ่า สำหรับตัวแอด ตัวที่ให้แอดให้วิ่งรูดนะคะ เข้าไปที่ เจ็ดห้า เนาะ หน่วยเฉพาะกิจนะคะ อ่ะ มาตามต่อกันเด้อพี่น้องจ๋า ตามต่อกันของวันที่ สามสิบ นะคะ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า เพราะแอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ อ่า ถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เด้อพี่น้องจ๋า อ่า สำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ อ่า มาดูตัวเด่นกันก่อนเนาะ ตัวเด่นแอดก็จะให้เด่นที่สองเด้อพี่น้องจ๋า เด่นที่สอง เก้า แล้วก็ห้านะคะ เด่นที่สอง เก้า ห้า แอดจะวิ่งรูดที่สองนะคะ วิ่งรูดที่สองเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสองนะคะ สามารถนำเก้ากับห้าไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อันนี้รวมทั้งหมดสี่นอยนะคะ พี่น้องจ๋า แอดไม่ได้เน้นนอยเนาะ ถ้าใครชอบก็ค่อยตาม ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อ่ะ สำหรับสอง แอดก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ วันนี้แอดไปไวหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ดึกแล้ว สามสี่ทุ่มแล้ว แอดยังไม่ได้ทำแนวทางเลยอ่า ตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดชอบเนาะ ก็จะมี สองศูนย์ นะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองสี่ นะคะ สองห้า สองหก อ่ะ แล้วก็ สองแปด นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะ ก็จดไว้แคปไว้ไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ พี่น้องจ๋า แอดก็ อ่านำมาแบ่งปันเหมือนเดิมเนาะ ก่อนไปรับชม อ่ะ ก่อนออกไปนะคะ พี่น้องจ๋านั้นรีบมากพูดกลับไปกลับมาเลยพี่น้องจ๋าก่อนไป อ่า ก่อนออกไปนะคะ แอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่า ที่สำคัญเนาะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาแอดลงเนาะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ